สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีจอ ในช่วงเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ พลังงานของไพ่ The Devil เนี่ย เตือนให้คุณได้ เตรียมตัวแล้วก็ตื่นรู้อะไรบางอย่าง ในเรื่อง ความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าความสัมพันธ์ ไพ่ The Devil เนี่ยเป็นตัวแทนของ สิ่งเหล่านั้นนะรวมไปถึงในเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่าง การที่คุณ ยึดติดอยู่กับสิ่งนี้หรือว่าการที่คุณยอม ผูกมัดตัวเองกับ สิ่งนี้ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่า ความสัมพันธ์อันนี้เนี่ย คุณ อาจจะยอมตกอยู่ใต้อำนาจบางอย่างเช่นอาจจะเป็นอำนาจเงิน ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนนะ ที่ดูเหมือนว่า คุณอาจจะไปคบกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะแล้วแล้วคนคนนี้เนี่ย อาจจะหลอกให้ความหวังกับคุณมานานแล้วนะ แล้วในเหตุการณ์นี้เนี่ย สิ่งที่ พลังงานของไพ่ The Devil เนี่ยที่เป็นไพ่กลับหัว นะก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพาตัวเองเนี่ยออกจากตรงจุดนี้นะถึงแม้ว่าดูแล้วภาพภายนอกเนี่ย มันจะดูดีดูเหมือนเป็น happy family หรือว่า มีความสุขในในจุดหนึ่งนะของการที่คุณยอม อยู่ตรงจุดนี้ นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่สิบถ้วย แต่ทีนี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่า คุณไม่มีทางที่จะเปลี่ยนสถานะ เป็นไป ได้มากกว่าที่คุณเป็นอยู่ในช่วงเวลานี้นะคือเขาคงไม่มีทางที่จะ ยกระดับ ความเป็นอยู่ของคุณได้ดีมากไปกว่านี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็น บ้านที่สองของใครบางคนหรืออะไรแบบนี้นะ คุณรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้คบกับคนคนนี้มานานแล้วคุณยังไม่มีความชัดเจนคุณยังไม่รู้ว่า เอ่อแนวทางในความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง นะในในเร็วๆนี้เนี่ยคุณก็จะได้รู้แหละว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ในในสิ่งที่คุณคาดหวังนะ ที่ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณเนี่ย อาจจะแบบว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าแอบคบกับใครบางคนนะแล้วคาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะได้ออกหน้าออกตานะ อันนี้เนี่ย ดูท่าทางแล้วมัน เหมือนกับว่า เขาอาจจะหลอกคุณไปเรื่อยๆนะในลักษณะนี้เพราะเอาจริงๆอ่ะดูเหมือนว่าเขาก็ยังกลัวกับการที่จะสูญเสียสถานภาพสูญเสียหน้าตายกตัวอย่างถ้าเขาจะทิ้ง เอ่อ ครอบครัวของเขาทิ้ง เอ่อหน้าตาภาพพจน์ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะถ้าเกิดว่ามีการหย่าร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าจะ ต้องโดนแบ่งสมบัติหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญก็ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะในสิ่งที่คุณคาดหวังถ้าเขาจะต้องมายอมเสียสละอะไรแบบนั้น ก็ดูเหมือนว่า คุณจะต้องอยู่ไปในลักษณะนี้ ทีนี้ไพ่ก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้คุณควรที่จะ เอ่อพาตัวเองออกมาจากตรงจุดนี้ได้แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีความชัดเจน หรือว่าอยู่ไปนานๆเขาเริ่มที่จะไม่ เทคแคร์ดูแลคุณหรือไม่ทำตามสัญญาที่เขาได้เคยรับปากกับคุณไว้อะนะในเหตุการณ์นี้เนี่ย ความหมายของไพ่อะนะที่เขาต้องการสื่อกับคุณก็อาจจะออกมาในลักษณะนี้ อันนี้ก็ผู้จัดอยากจะขอทำความเข้าใจไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดคุกคีมามากับไพ่ทาโร่เนี่ยนะ เขาจะเลือกพูดถึงคนที่มีปัญหาจริงๆนะถ้าคนที่อยู่ดีมีความสุขดีแล้วเนี่ย ท่านก็จะไม่ต้องห่วงนะแล้วท่านก็จะไม่ไม่พูดถึงคนคนนั้น ถ้าเกิดว่าไพ่เนี่ยในคำทำนายชุดนี้ไปตรงกับคุณก็หมายความว่าท่านต้องการสื่อสารกับคุณเลยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณแบบว่าถูกหลอกถูกปิดหูปิดตานะ ตอนนี้เนี่ย พลังงานของไพ่สองไม้เท้านะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดว่าคุณคิดที่อยากจะออกจากตรงตรงจุดนี้เนี่ยนะ มันก็ถึงเวลาแล้วเหมือนกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับที่ความพร้อมของคุณ เพราะว่าตอนนี้ความคิดการกระทำเขาเริ่มเปลี่ยนไป และในอีกไม่นานเนี่ยความมั่นคงเขาก็เริ่มที่จะหมดลงด้วยนะ ดีไม่ดีอ่ะเขาอาจจะแบบว่า ตกงานหรือว่าบริษัทที่เขาทำอยู่เนี่ยอาจจะปิดตัวลงแล้วก็ เอ่อเขาอาจจะไม่บอกอะไรล่วงหน้านะที่ที่ทำงานน่ะ บางทีอาจจะ file bankruptcy หรือว่าทำล้มละลายอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่จ่ายพนักงาน คือแบบว่าปล่อยลอยแพลูกจ้างอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกจ้างนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ ตอนนี้มันก็อาจจะส่งผลกระทบให้กับคุณนะในเรื่องความมั่นคงของครอบครัว ถ้าถ้าเป็นคุณหรือว่าเป็นคู่ครองของคุณเนี่ย ตอนนี้คุณก็ต้องระวังในเรื่องการ เอ่อตกงาน การเอ่อสูญเสียตำแหน่ง หรือว่าเอ่อสูญเสียความมั่นคงในเรื่องการงาน แล้วก็ส่วนในเรื่องของ ครอบครัวความสัมพันธ์ ผู้จัดก็ได้บอกคุณไปแล้วนะ เอ่อช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณได้คบกับใครไปแล้วมันก็ too late แล้วอะนะ ตอนนี้คุณก็อาจจะได้เห็น ตัวตนธาตุแท้ของเขาแล้วว่ามันเป็นยังไง แล้วสิ่งที่คุณได้รอมานานเนี่ย คุณก็รู้แล้วว่ามันไม่มี มัน มันไม่มีความแน่นอน มันไม่มีความชัดเจนอะ หลังจากที่คุณได้รอมานาน นะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ <coughs> ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลยว่า คุณยังพอใจที่จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณคิดที่จะขยับขยายนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ยคิดที่จะกลับเข้ามาหาคุณกรณีว่า คุณแยกกันอยู่ แล้ว เขาอยากจะกลับมาง้ออยากจะมาเป็นครอบครัวกับคุณนะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะมีนิสัยเสียอะไรบางอย่างจนทำให้คุณเนี่ย เอ่อคุณกับเขาเนี่ยไปกันไม่ได้ มันมันถึงขั้นที่ว่าต้องแยกทางกัน และถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาอาจจะกลับมาขอโอกาสขอแก้ตัวนะ เพราะว่ามันมีเอ่อพลังงานของไพ่ The Judgment แต่ทีนี้เอ่อ การให้โอกาสกับคนคนนี้เนี่ยนะ เอ่อ สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขารับปากกับคุณนะนะ เขาอะทำไม่ได้หรอกอย่างที่เขาพูด หรือว่าเจตนาของเขาเนี่ยการที่เขาจะกลับมาทำดีกับคุณหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่เพราะความรักไง แต่อาจจะเป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์เรื่อง สิ่งที่เขาคาดหวังอะสิ่งที่เขาต้องการความช่วยเหลือในเรื่องเงินทองหรืออะไรบางอย่าง หรือว่าเขาต้องการที่จะ รักษา เงินทองสินสมรสอะไรของเขาเนี่ยผลประโยชน์ของเขาที่เขา กลัวว่าเขาจะต้องมานั่งแบ่งกับคุณอะไรแบบนี้นะ เออ ก็เป็นอะไรแนวแนวนี้เลยถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเอาจริงๆแล้วไอ้นิสัยเดิมๆที่เขาเคยเป็นอ่ะมันก็ยากที่จะเปลี่ยนนะนะเพราะว่าเป็นเอ่อพลังงานของไพ่เอ่อ คิงถือถ้วยนะที่เป็นไพ่กลับหัว เขา เอ่อ อยากจะทำอะนะแต่คงทำไม่ได้หรอก หรือถ้าคุณให้โอกาสเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นนะเพราะว่าพลังงานของไพ่ Tower เนี่ย เอ่อ มันจะบอกให้เราแบบ มันจะทำให้เราเนี่ยตาสว่างเลยนะกับเหตุการณ์บางอย่างที่ ที่เหมือนกับว่าเขา ปกปิดซ่อนเร้นความคิดและก็เจตนาของเขาที่มีอะนะเหมือนกับว่าการสร้างภาพของเขาที่กลับเข้ามาทำดีกับคุณเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยคุณก็จะได้เห็น แต่ถึงแม้ว่าคุณจะได้เห็นก็ตามก็ยังเป็นสถานการณ์ที่คุณ ก็ยังต้องมีสติอ่ะคุณจะไป ทำอะไรกับเขาไม่ได้เพราะว่าคนคนนี้คุณก็รู้นิสัยเขาดีว่าเขาไม่ธรรมดา ไม่งั้นคุณกับเขาก็คงไม่แยกกันนะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ คำทำนายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การที่คุณจะคบหากับใครบางคนในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณก็ควรตรวจสอบสถานะของเขาให้ดีด้วยเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะหลอกคุณเขาอาจจะให้ความหวังคุณ แต่ทีนี้ไพ่เนี่ยก็บอกให้คุณได้รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณรอ สิ่งนี้มานานสิ่งที่เขารับปากสิ่งที่เขาสัญญากับคุณน่ะ เขาทำไม่ได้แล้วเขาจงใจที่จะไม่ทำด้วยแต่ก็คือหลอกให้ความหวังคุณไปอย่างนั้นเองนะ แล้วส่วนในเรื่องการงานน่ะก็อย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะ บางทีถ้าไม่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวนะก็อาจจะเกิดขึ้นกับ ตัวคุณเองให้คุณเตรียมหาทางออก หา แผนสองรองรับเอาไว้นะ เกี่ยวกับในเรื่องการงานเพราะว่ามันมีโอกาสที่บริษัทอาจจะปิดตัวลง โดยที่ คุณไม่ได้รับอะไรเลยนะก็อย่างที่ผู้จัดบอก ถึงแม้ว่าคำทำนายเนี่ยมันอาจจะออกมาในด้านลบ นะก็ขอให้คุณน่ะมองสิ่งนี้ไปในด้านบวกอย่างน้อยเนี่ย คุณได้มารู้ก่อนคุณก็จะได้เตือนสติ ตัวคุณเองคุณจะได้เตรียมตัว เผื่อหน้าเผื่อหลังเอาไว้ได้ทัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผู้จัดอยากจะเตือนก็คือ เอ่อพลังงานของไพ่ The Devil เนี่ยที่เป็นไพ่กลับหัว สมมุติว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วในเรื่องการทำธุรกิจธุรกรรม กับใครบางคน ทีนี้เอ่อถ้าไพ่ Devil ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ลักษณะไพ่กลับหัวเนี่ย เอ่อคุณก็จะต้องระวังด้านมืดของตัวคุณเองนะ ในเรื่องความโลภความต้องการที่บางครั้งเนี่ยไม่ไม่รู้จักพอนะ ทีนี้บางคนก็อาจจะไม่รู้จักพอในเรื่อง เอ่อ การเจ้าชู้ การที่จะไปมีคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นผู้ชายบางทีก็ชอบเป็นแบบนั้น หรือผู้หญิงด้วยก็ได้นะ อันนี้คุณก็ต้องระวังที่จะทำให้กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ของคู่ครองที่ที่คุณมีอยู่แล้วในช่วงเวลานี้นะ มันอาจจะทำให้ มีปัญหากันได้ หรือไม่เช่นนั้นน่ะ อาจจะเป็นในเรื่องการงาน การลงทุน การทำธุรกิจร่วมกับใครในเรื่องผลประโยชน์ ถ้าเกิดว่าคุณมีความ โลภ หรือว่าคุณ อาจจะปฏิบัติกับใครอย่าง ไม่เป็นธรรมอะนะ หรือคุณคิดว่าคุณเนี่ยถือไพ่เหนือกว่า คุณอาจจะได้คิดที่จะเอาเปรียบ ใครก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้ ได้เล็กๆน้อยๆ หรืออะไรแบบนี้นะ คุณจะต้องชนะอยู่เสมอ คุณจะต้องได้เปรียบคนอื่นอยู่เสมออะไรแบบนี้ เอิ่ม คุณก็ต้องระวังในเรื่องความคิด แล้วก็ เอ่อ การกระทำของคุณที่บาง บางทีเนี่ย คุณอาจจะเผลอเลอนะ ทำแบบนี้จนลืมไอ้ เอ่อ มิตรภาพ ที่ ที่ดีงามอะนะ ที่เคยมีกับใครก็แล้วแต่ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะแบบว่า ลืมตัวไง แล้วก็เห็นแก่เงินมากกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนฝูงหรือว่า คนในปกครองหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้นะ เป็นสิ่งที่ไพ่อะต้องการเตือนสติคุณ เพราะว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ย เรามองเห็นแหละว่าใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่แฮปปี้ ที่อยู่ตรงจุดนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม เขาต้องเสียเปรียบ อยู่ณตรงจุดนี้เนี่ย มันก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเริ่มคิดแล้วว่า เอ่อ เขาอยากที่จะไปจากตรงนี้ถ้าเขามีโอกาส นั่นก็คือ พลังงานของไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่สามไม้เท้า บวกกับไพ่ The Temperance ไพ่ The Temperance หมายความว่าตอนนี้เขาก็เริ่มเตรียมตัวแล้ว ขาข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ในน้ำ ขาข้างหนึ่งเนี่ยอยู่บนบก คือเขาก็กำลังประเมิน ความสัมพันธ์อันนี้อยู่ หรือว่า เอ่อ เขากำลังดูพฤติกรรม แล้วก็แนวทางที่คุณทั้งคู่เนี่ยปฏิบัติต่อกัน ถ้ามันไม่ work แล้วถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้เนี่ย เขา เอ่อ รู้สึกว่าเขา ไม่มั่นคงนะ หรือว่าจะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ หรือจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องแบบว่า ยอมกับอีกฝ่ายหนึ่งตลอดอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีความเท่าเทียมในความสัมพันธ์ คือ การทำอะไรเหมือนกับว่ามองข้ามความรู้สึกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย เริ่มคิดแล้วที่ จะมองหาทางออกทางไป ฉะนั้น คุณก็ต้องเอิ่มตรวจสอบพฤติกรรมความคิดของคุณนะ ถ้าเกิดว่า เอ่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้ว คุณก็อย่าไปทำลายหรือว่าไปทำให้มันมี เกิดรอยร้าวอะนะ เหมือนอย่างตึกเอ่อ The Tower เนี่ย ที่ตอนแรกมันอาจจะเริ่มมาจากรอย crack นิดๆหน่อยๆนะ แต่ทีนี้มันอาจจะขยายวงกว้างขึ้นก็ได้ ถ้าคุณทำจนเป็นนิสัย หรือคุณมองข้ามความรู้สึกกัน เพราะคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนศักดิ์ศรีมันก็เยอะ บางคนไม่มี ทางเลือกไม่มีทางไปเขาก็ทน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เบื้องบนต้องการ เตือนสติคุณ คุณก็ต้องควบคุมความต้องการของคุณด้วยนะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ